สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตะกี้นี่ผมก็ได้เข้าไป แวะกราบท่านพระครูประยุทธ์สินสุนทรนะฮะเพื่อขอความอนุเคราะห์นะขอความเมตตาใจ รถนะเป็น รถนำเที่ยวนะฮะในหมู่บ้านเพื่อป้าละออนกลุ่ม G-Folk ฟุตบอลของเราไปแข่งตีอัน จังหวัดพะเยาครับสนามสองลมในวันติดนี้ครับแล้วก็ได้ยินท่านพระครูเปิ่นบอกเล่าถึงนี่ครับโครงการสร้างเมนอ่าเมรุนะฮะเป็นสร้างเมนเผาประจำหมู่บ้านซึ่งตอนนี้ครับการระดมทุนตั้งแต่ปีใหม่สงกรานต์มาทำพระป่าได้ทุนมาแล้วกึ่งหนึ่งนะงบประมาณในการสร้างนี่ท่านพระครูเปิ่นตั้งไว้ที่สามล้านปลายครับแล้วก็การทำพระป่าได้ รวบรวมยอดมาได้แล้วประมาณล้านกว่านะฮะยังขาดแถม ล้านกว่าถึงสองล้านนะฮะ ก็เลยนี่ครับมาช่วยประชาสัมพันธ์ บอกบุญต่อให้กับสมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube G-Folk ได้ มาช่วยสนับสนุนกันสักหน่อยเพื่อใครมีจิตศรัทธานะครับ นี่ฮะ สำหรับ เมน เผาศพประจำหมู่บ้านนี่เปิ้นก็จะทำเป็นโคกหนองนาต้วยนะฮะแนวคิดของท่านพระครูก็อยากจะมีโคกหนองนาไว้อยู่ในพื้นที่ของอ่าป่าช้าแห่งนี้ต้วยนะฮะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของการจัดพิธี อ่าเขาเรียกว่าเผาศพในอนาคตนี่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนครับจากวิธีเดิมๆอาจจะต้องมาใจวัดใจวาในการจัดงานศพท่านพระครูเพิ่นก็มีแนวคิดว่าควรจะมีสถานที่เอาไว้จัดงานศพโดยเฉพาะ ประจำหมู่บ้านไว้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือ การมองการไกลของท่านพระครูนะฮะ ก็เลยกล้าที่จะทำเมนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะ ถามข้อมูลจากช่างเรามาดูนี่ครับ เป็น คล้ายๆกับป้ายไวนิลนะขอเชิญร่วมบุญสร้าง เมรุเผาศพนะฮะ บ้านป่าสักตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยางบประมาณในการก่อสร้างสามล้านสามแสนบาท นี่ครับ สามล้านสามแสนนะครับ อ่า ซึ่งนี่ครับการ จัดทอดพระป่าสามัคคี ใน วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานี่ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่ง ได้นำมาก่อสร้าง อันนี้เดี๋ยวสอบถามจากช่างน้อยนะครับมันมีแผนการสร้างสวัสดีครับสอบถามข้อมูลนิดนึงครับแนะนำตัวสักหน่อยนะครับ ปอเป็นเป็นเป็นหัวหน้าช่างครับ
ครับเป็นช่างทำเมนนี่ครับ
อ่า ครับอันนี้แปลงมาตั้งแต่ วันไหนแล้วครับนี่
วันที่สิบสี่ กุมภา
สิบสี่กุมภาอ๋อ
ครับเริ่มมาได้สองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ครับงบประมาณในการสร้างตอนนี้นี่ใจไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไปอยู่ประมาณเจ็ดแปดแสนละ
เจ็ดแปดแสนแล้วนะครับเนาะเกือบกึ่งละ
ครับแต่ก็คาดคาดแถมเยอะแล้ว
แค่ทำเยอะอยู่นะฮะ
ครับ
อ่า
สามล้านกว่า
ครับอืมอันนี้ท่านพระครูเพิ่นก็ยังระดระดมบุญมาเรื่อยๆ
ครับครับ
อ่าแล้วก็อันการ เมนนี่มันแตกต่างจากเมนทั่วไปยังไงครับนี่ไอ้
ก็ตัวนี้คือ
ครับ
ใจ ไฟฟ้าและน้ำมันเนาะ
ครับ
เมนทั่วไปนี่ใจเผาพื้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยินฟังนี่หันจะได้หันเมนตั้งหลังหน่อยอ่าครับอ่า
หรือยางรถนี่เนาะ
นะครับ
ตัวนี้มันก็ปลอด ปลอดมลมลภาวะพิษ
อืม
อย่างนี้ครับอันนี้มันบ่มีควันไล่กินไล่ควัน
ครับ ไม่กินเลยควันตัว
ครับ
อ่าใจไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ครับ
ครับ
อืมนี่ โอ้สวยงามอยู่ออกแบบอ่าอันนี้ใครเป็นคนออกแบบนี่ฮะนี่
ผมออกแบบเองเลยครับ
ออกแบบเองเลยนะครับ
ครับ
นี่โอ้ปอชื่ออย่างครับปอช่าง
ก็อันชื่อเล่นกับสลานัน
สารานันนะครับเป็นคนบ้านเฮาเนี่ยครับ
เป็นคนอยู่อำเภอป่าแดดครับ
อำเภอป่าแดดนะครับเนาะโอ้มาเนี่ยเขาถึงเพ่เลยนะฮะ
ครับ
คาดว่าถ้ามีงบประมาณปอนี่ใจเวลาประมาณสักกี่เดือนแล้วนะครับนี่
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าก็น่าจะแล้วนะครับเนาะ
ครับเสร็จ หมดเรียบร้อย
อ๋อ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ยังคาดอย่างพ่อมหุ้นนี่
อ๋อครับเมื่อก่อนนี่ก็ขาดอุปกรณ์ตกแต่งครับ
ครับ
จาก งานตกแต่ง
ครับโครงสร้างหลักๆก็น่าจะเริ่ม
งานโครงสร้างหลักๆนี่เสร็จหมดแล้วครับต่อไปเป็นงานตกแต่งแล้วครับ
ครับ ความสวยงามละ
ครับความสวยงามแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผมขอขอบคุณสลานันท์ครับผมครับอ่า
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะ ร่วมบุญนะฮะนี่เลยครับผม คือติดต่อนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ บัญชีวัดศรีบุญชุมครับ ธนาคารกรุงไทยห้าหนึ่งสองศูนย์สี่สองเจ็ดสองหนึ่งเก้านะฮะ นี่ครับเป็นบัญชีของ วัดศรีบุญชุมนะฮะ ครูประยุทธ์ สินสุนทรครับเจ้าอาวาส นี่ แหมรอบหนึ่งนะครับบัญชีธนาคารกรุงไทยครับห้าหนึ่งสอง ศูนย์สี่สองเจ็ดสองหนึ่งเก้า มาร่วมบุญกันได้นะฮะ เมนเผาแบบ ปลอดสาร มลภาวะนี่ มาดูตั้งรอบหน่อย อืมใจไฟฟ้า ไร้กลิ่นไร้ควันครับ ไหนๆก็ได้ มาหา ท่านพระครูแล้วก็มาช่วยประชาสัมพันธ์บอกบุญให้กับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็สมาชิกที่ติดตามตัวนะฮะ ในส่วนของโคกหนองนา เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาส เอาก่อยมาดูรอบๆครับว่ามัน มีการ <coughs> ขุดแหล่งน้ำปลูกผักจะได้พ่องนะเพราะตอนนี้มันเป็นหน้าแล้ง ต้นไม้อาจจะบอกค่อยดูเขียวสดชื่นแต่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องรอหน้าฝนเดี๋ยวผมจะมาแอลพร้อมกันคิดว่าตอนนั้นก็น่าจะคืบหน้าไปเยอะแล้วนะฮะ นี่ครับทีมงาน ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันครับอันนี้ถือว่าเป็น โครงการที่น่าสนใจเลยครับเพราะว่าท่าน พระครูประยุทธ์เปิ้นก็มี แนวคิดแล้วก็วิสัยทัศน์ ไปไกลเลยครับเปิ้นว่าเปิ้นเป็นพระนักเลงนะฮะคำว่านักเลงนี่เปิ้นบ่ใจคำว่าเลงนักเลงอันธพาลนี่บ่ใจนะนักเลงนี่คือสระเอลอลิงไม่ตะคู่งองูนะเลงคือพอฮื้อทีพอฮื้อแม่นนะฮะอ่านี่เป็น แม่นยำในเรื่องของเป้าหมายนะชัดเจนเพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยเรียกตัวเก่าว่าเป็นพระนักเลงนะฮะ ก็ในอนาคตคิดว่า สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ บั้นปลายชีวิตของใครหลายๆคนนะฮะจุดจบสุดท้ายอาจจะขอมาจัดงานตัดนี้นะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ เนี่ยหลายๆคนร่วมบุญกันมาเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากขึ้นสวรรค์มาตัดนี้นะฮะถึงได้เร็วแน่นอนครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในกิจกรรมต่อๆไปครับขอบคุณเจ้านักนะครับ <laughs> อันนี้งานสูงนะครับนะอยู่วนมันเนี่ยนะ งานสูงน้อยนะ ครับ